เอาละตีแล้วครับ ทีนี้ผมไม่ตีนะ นี่เพื่อนๆเขาช่วยกันตีใหญ่เลยเห็นไหมฮะ เขาก็ตีตามความสามารถเขาอะครับ เขาก็ตีความตามความสามารถเขาที่เขามี อย่างเช่นตัวไหนตีเก้าร้อยกว่าเขาก็ตีเท่านั้น โอกาสตีติด โอกาสติดคิ ก็แล้วแต่เขาเลยเห็นไหมฮะ เมื่อกี้ก็มีติด critical มานะครับ เพราะว่าสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันกับในเกม Cabal Mobile นะครับ ใน part นี้ผมจะพามาดูฟังก์ชันทหารรับจ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การจะดูทหารรับจ้างเนี่ย เราเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วเราเลือกไปที่รูปที่เป็นหน้าสุนัขกับรูปหัวอัศวินนะครับ โอเค เราเข้ามาแล้วนะครับ ด้านบนมันจะมีสัตว์เลี้ยงกับทหารรับจ้าง เราเลือกที่ทหารรับจ้างนะครับ เพราะว่าวันนี้จะคุยกันเกี่ยวเรื่องทหารรับจ้าง ในข้อตกลงเนี่ย หัวข้อข้อตกลงเนี่ยจะเป็นพวก ทหารที่เป็นแต่ละสายอาชีพที่มีอยู่ใน Cabal นะฮะ เราจะได้ทหารรับจ้างพวกนี้มาก็ต่อเมื่อเราเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ และเราต้องทำ quest เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ทำสัญญากับแต่ละอาชีพทั้งหมดให้สำเร็จก่อนเราถึงจะได้เขามานะครับ เสร็จแล้ว หัวข้อที่สองเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าทหาร เอ็น พี ซี นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่มีขายอยู่ก็จะมีแค่หยวนกับ อ่าชื่ออะไรนะ อาริเนล พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่าไม่สามารถ drop ได้นะ ก็คือมันเป็นที่ shop ขายเท่านั้น ส่วนตัวอื่นๆผมว่าอนาคตข้างหน้าคงจะมานะครับ เราก็เลือกดูได้นะครับ ว่าเขามี skill ยังไงนะครับ ถ้าเกิดเราเรียกเขามาใช้นะครับ ต่อมาก็คือบอส บอสใน dungeon นะครับ เราสามารถเรียกได้นะครับ อันนี้เขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าต้องมีเลเวลเท่าไหร่ถึงจะเรียกได้ อันดับแรกเนี่ยตัวเนี้ยจะมีเราต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้าเราถึงจะเรียกเขามาใช้ได้ ความสามารถเขาก็ดังนี้เลยครับ ตามนี้เลย Attack เก้าร้อยห้าสิบ นะฮะ แล้วก็จะมี Critical Rate Critical Damage ตามนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้จะแตกต่างจากที่เป็นทหารรับจ้างที่เป็นสายอาชีพที่เหมือนเราที่เป็นสายอาชีพของ Cabal จะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นบอสของในด่าน เขาจึงมีปาร์ตี้ passive มาให้เราด้วย ถ้าเกิดเราเรียกตอนที่เราเข้าปาร์ตี้เนี่ย เราจะได้ เอช พี Absorb มาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือในปาร์ตี้จะได้ Absorb มาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ Max เอช พี Steel Per อีก ยี่สิบ นะครับ ก็ระยะเวลา cooldown ก็จะประมาณนี้นะฮะ สี่สิบห้า วิ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจมาก ถ้าเกิดเราเรียกเขามาเราจะได้ค่าฟังก์ชันตามนี้นะฮะ และเขาก็จะช่วยตีมอนด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าเป็นตัวเพิ่มให้กับตอนเราแปลงร่างนะครับ Battle สอง และ Battle สาม นะครับ อย่างตัวแรกเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าจะเพิ่มอ่า Defense ให้กับเรา สิบ แล้วก็ Defense Rate สิบสอง ตอนตอน Battle Mode สอง เท่านั้นนะฮะ ถ้าเราแปลง Battle Mode สาม แล้วเราเรียก ตัวนี้ออกมาเนี่ย ฟังก์ชันผล skill stack ต่างๆ พวกนี้จะไม่ขึ้นนะครับ จะไม่จะไม่มีผลนะครับ เพราะถ้าเกิดเราแปลง Battle Mode สาม เนี่ย เราก็ต้องเรียกตัวที่เป็น Battle Mode สาม แต่ตัวนี้เขารองรับ Battle Mode สอง ถ้าเราแปลง Battle Mode สอง แล้วเราเรียกเขาค่า Defense จะบวกเพิ่มขึ้นมานะครับ สี่ตัวนี้เราสามารถ drop ได้นะครับ drop ใบใบที่ใช้เรียกเขาได้เนี่ย ใบแบบนี้นะฮะด้านล่างเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีศูนย์ต่อสามสิบ เราสามารถ drop เรียกใบได้ เอาใบมาเรียกเขานะครับ drop ได้ตามดันต่างๆนะฮะ เราสามารถ drop ได้ ส่วนตัวนี้นะครับ เราต้องซื้อนะครับซื้อใน shop นะฮะ ส่วนตัวนี้ตัวแรกตัวแรกสุดทหารที่เป็นอาชีพเนี่ย เราต้องทำ quest ตอน หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วเราต้องไปเป็นตี้ด้วยนะ ถ้าเราไปเดี่ยวๆผมผมว่ายังไงก็ไม่ผ่านนะครับ เพราะบอสตัวนั้นน่ะตียากมากนะครับ ต้องพาเพื่อนไปร่วมไปช่วยกันนะครับ ไปช่วยกันตีเพื่อทำ quest เพื่อจะผ่านนะครับ ผมเองผมก็ต้องเรียกเพื่อนในกิลด์ไปช่วยนะครับ อ่า ทีนี้เรามาคุยกันตัวนี้ดีกว่า ตัวบอสเนี่ยสามารถที่จะมีได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเลเวล หนึ่งร้อยสิบห้า เพื่อนๆอยากจะมีผู้ช่วยนะครับ สักตัวหนึ่งก่อน เพื่อนๆก็เรียกตัวนี้ได้เลยนะครับ เลเวล หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวนี้เราสามารถเรียกเขาได้ โดยวิธีการคือ หนึ่ง เราต้องไปซื้อใบเรียกเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ที่ฝากขาย โอเค เราเข้าไปที่ฝากขายนะครับ แล้วเราก็เลือกหมวดหมู่เพชรเลยครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วเราไปเลือกที่ Mercury Card เสร็จแล้วเห็นไหมครับ มันจะโชว์ขึ้นมา สัญลักษณ์แบบนี้นะฮะ เนี่ยแหละครับ ตัวที่เป็นทหารรับจ้างที่เป็นบอสนะฮะ ชื่อมันก็จะแตกต่างกันไป ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเลือกไม่ถูกเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปดูและดูต้องมีเงื่อนไขเลเวล หนึ่งร้อยสิบห้า เท่านี้เพื่อนๆก็จะรู้แล้วครับว่าตัวนี้คือใช่ตัวที่เราต้องการ ถ้าเป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้าเป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เห็นไหมฮะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ตัวนี้จะ Attack หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งจะตีแรงกว่าตัวแรก แต่ว่าเราเลเวลไม่ถึง ถ้าเราเลเวล หนึ่งร้อยสิบห้า เราอยากได้เพื่อนมาช่วยเลย เราก็เลือกตัวนี้ครับ แล้วก็ซื้อเข้าไปเลย พอซื้อเขาเสร็จแล้ว เราก็กดใช้นะครับ กดใช้ พอเรากดใช้ กดใช้ที่ใบใบที่ซื้อมานะครับ เราก็จะสามารถเปิดเขาเป็นสีเขียวแบบนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ลากเขามาเลยครับ นี่นะฮะ เนี่ยลากเขามากดลากเขามาเลยครับ อ๋อ ไม่ลากนะครับ ขอโทษนะครับ กดไปที่เขาแล้วก็เลือกช่องที่จะใส่ได้เลยครับ เนี่ย มาแล้ว เห็นไหมฮะ อันนี้คือเรามีเขาแล้วนะ เราสามารถเรียกเขาได้แล้ว โอเค ทีนี้ถ้าเราอยากได้ตัวอื่นอีกล่ะ อย่างเช่นตัว อ่า เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สมมุติว่าเรามีเลเวลเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราก็สามารถเรียกตัวนี้ได้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าต้องมีเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึงจะเรียกเขาได้ สมมุติว่าซื้อมาเหมือนกัน ก็ไปซื้อเหมือนกันครับ ซื้อชื่อนี้มา เสร็จแล้วเราก็กดใช้นะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้ครับ แล้วเราก็เลือกเขา แล้วก็เอามาวาง เนี่ย ทีนี้ก็จะมีแล้วนะครับ สองตัว ทีนี้พอเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราสามารถเรียกเขาได้สองตัวแล้ว ทหารรับจ้างเนี่ย เราจะมาเรียกเขาเดินใน map เนี่ยไม่ได้นะครับ เราต้องลงดัน เขาจะมาช่วยเราตอนลง dungeon เวลาที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาจะตื่นมาแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น พอครบ สิบห้า นาทีเขาก็จะหมด หมดเวลาเขาก็จะหายไป ทีนี้หลังจากนั้นเราจะเรียกใหม่ก็ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้จะดูนะครับว่าเราจะเรียกยังไง ไม่ใช่ว่าเรามีเขาแล้วเราเข้าไปในดันแล้วเรากดเรียกเขาเลยได้นะครับ เห็นไหมฮะตัวเลขผมมีอยู่ สามสิบหก นั่นคือใบเรียกเขานะครับ เราต้องซื้อใบเรียกก่อนเนี่ยฮะ ใบเรียกเขาก็จะอยู่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้นะฮะ เขาจะบอกว่าที่ใช้เรียกเมอร์คิวรีนะครับ เห็นไหมฮะ โอบที่ใช้เรียกเมอร์คิวรี โอเคนะครับ เราก็ซื้อมาเลยนะครับ สิบ สิบ ชิ้นจะเท่ากับ สองแสนห้าหมื่น มันก็จะประมาณอยู่ที่ใบละ สองหมื่นห้าหมื่น โอเค ทีนี้เรามีต้นทุนแล้วนะ ถ้าเราเรียกเขาเนี่ย เราก็เท่ากับว่าเรียกหนึ่งครั้งเสีย สองหมื่นห้าหมื่น อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปลงดันให้ดูเลยนะครับ ไปไหนดีล่ะ อ่า ไปดัน ดันเพชรแล้วกันนะครับ ผมมีใบดันเพชรอยู่ เดี๋ยวเราไปลงดันดูครับ แล้วลองเรียกเขาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าใบเรียกเนี่ยผมมีอยู่แล้ว โอเค ทีนี้นะครับ สมมติว่าตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ในดันแล้วนะ เรียกเลยครับ ผมเรียกตัวนี้ออกมา และผมก็เรียก มันรอ cooldown การเรียกหน่อยนะฮะ cooldown เนี่ยสิบวิ เดี๋ยวผมเรียกเขามาแล้ว แล้วผมก็เรียกอีกตัวหนึ่งมา เพราะมันสามารถเรียกได้สองตัว ทีนี้เราจะมีผู้ช่วยสองคนแล้ว ตอนนี้เรียกเข้ามาแล้วนะครับ สองตัว เดี๋ยวผมจะลองตี monster นะครับ เดี๋ยวเราต้องทำ quest ตัวนี้ก่อน เพื่อจะเรียกบอสนั้นออกมานะครับ อ่า เจอแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลองตีนะครับ เอาละ ตีแล้วครับ ทีนี้ผมไม่ตีนะ นี่เพื่อนๆเขาช่วยกันตีใหญ่เลยเห็นไหมฮะ เขาก็ตีตามความสามารถเขาอะครับ เขาก็ตีความตามความสามารถเขาที่เขามี อย่างเช่นตัวไหนตีเก้าร้อยกว่าเขาก็ตีเท่านั้น โอกาสตีติด โอกาสติดคิ ก็แล้วแต่เขาเลย เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ก็มีติด critical มานะครับ เพราะว่า เขาก็มีโอกาสติด critical เหมือนกัน เขาก็ช่วยเราตีนั่นแหละ เห็นไหมฮะ นี่คือทหารรับจ้างนะครับ ถ้าเกิดเรากดหนึ่งที เห็นไหมฮะ กดซ้ำไปที่ตัวตัวไหนมันก็จะหายไป เนี่ย กดแล้วก็มันก็จะหายไปนะครับ เอาเราเรียกใหม่ นะฮะ มันก็มี cooldown สิบวินาที อย่างนี้นี่เองนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่า stack กันนะครับ ค่า stack เอ่อ ต้องดูก่อนว่า ตัวนี้เขาให้อะไรเรา เขาบอกว่า เขาไม่มีซิงเกิลนะครับ เขาไม่มีซิงเกิล แต่เขาเป็นปาร์ตี้ ทั้งสองตัวเลยเป็นปาร์ตี้ เพราะฉะนั้นผมจะยกตัวอย่างให้ดูสองตัวนี้ไม่ได้ เพราะสองตัวนี้เป็นปาร์ตี้ งั้นยกเลิกก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปิดทหารรับจ้างมาให้ดูนะครับ อ่ะ ผมมี Force Archer นะครับ คือจริงๆแล้วผมมีทุกสายอาชีพแหละนะฮะ ผมทำ quest ร้อยหกสิบแล้วนะฮะ ผมก็มีทุกอย่างเลยนะครับ ครบหมดทุกตัว อ่ะ Force Archer ตัวนี้มันจะเพิ่ม Magic Skill Amp ให้ผม สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack Rate แปดสิบ นะฮะ ส่วน Wizard ก็เพิ่ม Magic Attack ให้ผม สิบห้า แล้วก็บวกอีก แปดสิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าถ้าผมเรียก สอง ตัวนี้นะฮะ มันฟังก์ชัน Stack ของผมจะเพิ่มไหม ไปดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมี Skill Amp อยู่ที่ Magic Skill Amp อยู่ที่ หนึ่งสามสาม โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเรียก Amp มาก่อน อ่า Force Archer นะครับ จาก หนึ่งสามสาม เป็น หนึ่งสามหก เห็นไหมฮะ ความสามารถเพิ่มขึ้นมาตามที่มันบอกนะครับ เป็น หนึ่งสามหก ทีนี้ Magic Attack ผมมีเท่าไหร่ สองเจ็ดสองแปด ผมเรียกมา Wizard โอเค จาก สองเจ็ดสองแปด เป็น สองแปดศูนย์สอง เห็นไหมครับ ได้ฟังก์ชันตาม ที่ ตัวทหารรับจ้างให้เรานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ การใช้ทหารรับจ้าง อันนี้ก็คือโหมดทหารรับจ้างนะครับ ที่ เราสามารถเรียกเขามาช่วยได้นะครับ จะเป็นระบบแบบเอ่อเป็นทหารที่ ให้ค่าเอฟเฟกต์กับตัวเราโดยเฉพาะ หรือว่าจะเป็นบอสที่ เป็นค่าเอฟเฟกต์เกี่ยวกับปาร์ตี้ แต่ว่าเราสามารถเลือกเขามาใช้ได้นะครับ จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เขามี damage เขาสามารถช่วยเราผ่อนแรงการตีได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะมีก็ สามารถ มีได้เลยนะครับ ตามเงื่อนไขที่เขากำหนด อันดับแรกก็ผมว่าควรที่จะไปมีตัวบอสก่อนนะครับ หาซื้อง่ายๆนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นพวก wizard หรือว่า พวกที่เป็น warrior เนี่ย เราต้องทำ quest และก็ต้องรอเลเวลถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เราเลเวลเรา หนึ่งร้อยสิบห้า เราก็เลือกตัวแวมไพร์มาใช้ก่อนก็ได้ นะครับจากตัวนี้โอเค ในคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิป และถ้าเพื่อนๆท่านใดมีข้อคิดเห็นมีความรู้ที่เกี่ยวกับทหารรับจ้างที่ดีกว่าที่ผมอธิบายไปหรือเสริมเพิ่มเติมขึ้นมา ก็ช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ทุกความคิดเห็นมีประโยชน์มากครับ เราจะได้เล่น Cabal กันอย่างสนุกสนานนะครับ คลิปวิดีโอนี้จบเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ